ชูก้านั่ง ชูก้ายืน ยืน ไป เอาสิ เอาสิกลัวกลัวกลัว กลัวครับ กลัวครับ เส้นทางการเดินทางที่จะผ่านไปสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมแวะมาที่วัดถ้ำเขาย้อยฮะผมมากับเจ้าชูก้านะฮะ มาถึงวัดถ้ำเขาย้อยทั้งทีแล้วนะครับผมขอขึ้นไปกราบนะฮะองค์พระประธานกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนนะครับผมแต่ว่าสุนัขนี่ไม่เหมาะสมที่จะขึ้นไปเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากผูกไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะ อ๋ออย่าเพิ่งลูกเอ้ย รอตรงนี้ก่อนนะครับโอ้อย่าเพิ่งตกใจกลัวนะถ้าเกิดว่าลิงลงมาลุมนะก็กรี๊ดดังๆเลยนะกรี๊ดแตกเลยนะชูก้านะโอเค ให้รอตรงนี้ลูกรอตรงนี้รอตรงนี้รอนี้ไป รอตรงนี้ลูก พอก้าวเข้ามาภายในบริเวณถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะก็จะเห็นองค์พระประธานปางสายญาติที่ใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตสักการะบูชานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับคือรากแก้วนะที่ใหญ่โตมากๆเลยซึ่งเป็นของต้นโพที่อยู่บริเวณสันเขาด้านบนนี้นะครับผม ได้ยินเสียง ถามเขามาแล้วว่าเป็นเสียงของอะไรเขาบอกว่าเป็นเสียงค้างคาวนะที่อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะฮะ รวมไปถึงนะครับผมมีงู เจ้าที่นะอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมตัวเบ้อเร่อเลยน่าจะเป็นงูจงอางนะฮะซึ่งมีความเชื่อว่าคนสมัยโบราณนะครับผมเคยเห็นงูที่ตัวใหญ่เท่านี้จริงๆมาแล้วนะเลยสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับเขาฮะความใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ ยังกับแบบ ต้นมะขามป้อมนะฮะคุณผู้ชม ใหญ่จริงๆ โอ้ยก็เสร็จเรียบร้อยนะการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่วัดแห่งนี้นะครับลงไป จระเข้คุณผู้ชม พี่เลี้ยงไว้เหรอครับ เขาไม่กัดคนเหรอฮะ อุ้ยอันนี้วางไว้เพื่ออะไรครับ กันลิงนะฮะเป็นเทคนิคหลอกลิงนะครับผมเนื่องจากวางจระเข้ไว้อย่างนี้แล้วเขาบอกว่าลิงจะกลัวไม่กล้าเข้ามาในถ้ำนี้เข้ามาสร้างความวุ่นวายนั่นเองนะจริงๆแล้วนะเอาจระเข้มาวางไว้อย่างนี้เอาชูก้ามาไว้ด้านบนนี้มาผูกไว้ตรงนี้ก็กันลิงได้นะแต่ เมื่อกี้นี้ผมผูกไว้ด้านล่างนะป่านี้ลงไปไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวต้องลงไปดูหน่อยฮะไม่แน่ฮะชูก้าอาจจะเหลือแค่ปลอกคอนะเพราะตอนนี้โดนลิงลุมฉุดไปแล้วนะฮะ ไปครับเราจะมาตีระฆังนะฮะเพื่อความดังของรายการเรา โอ้ยหางจุกตูดเลยชูก้า เสียงระฆังเหรอ โอ้ ชูก้าของเรานะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ลิงหลายสายตาด้วยกันจ้องมองไว้ที่เขาเป็นในตาเดียวเลยครับผมโอ้ยเอาดิเฮ้ยมองด้วยมองด้วยเอาดิชูก้า เอาดิ ว้าย ไปดีกว่าลิงเขาขู่อ่ะตัวใหญ่ๆเขาจะขู่อ่ะคุณ
กล้ากลัวฉางจุกตูดแล้ว
อุ้ยดูของชูก้าก่อนนะฮะ อุ้ยเขี้ยวกุดผมว่าไม่ไหวครับ <laughs> ผมก็กลัวนะชูก้ากลัว อ้าวตัวไหนที่กล้าเข้ามาก็จะได้กินไปนะถ้าไม่กล้าก็อดไปหิวไป